ตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าถังสองถังนะครับผมของซัมซุงนะครับ ของของซัมซุงอาการก็คือถังปั่นแห้งไม่หมุนนะครับ ลองสตาร์ทมอเตอร์ดูนะครับ ครับเสียงมอเตอร์จะไม่หมุนนะครับผมสังเกตดูนะครับ ครับ มอเตอร์ผมเช็คคาบาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น เจ็ดบาลัดนะครับผมตัวนี้เช็คก่อนเลย ของปั่นแห้งนะครับผม
มันก็ดีอย่างหนึ่ง
เช็คเลย
ผู้ใดมาก็ไคอยู่
อืม
ซื้อของมาฝาก
บ่ยุ่งยาก
ครับผม เจ็ดจุดแปด บาลัดนะครับผม เจ็ดจุด ยี่แปด บาลัดครับผมบาลัดมีนะครับผม เช็คถังซักเลย
นาเห็ดก็ได้กินเห็ดนา
ถังปั่นแห้งเช็คแล้วเช็คถังซักเลย
หมากไม้ก็ได้กินหมากไม้อยู่
อืมใครตัว
อืม
ตัวนี้จะสิบสองบาลัดนะครับผมจะตกไหม
จักแม่น นำอีใดแต่ว่ามีมาตลอด
ครับ ผมสิบสองบาลัดนะครับ สิบสองบาลัดจุดสามสี่
คันว่าไปส่งอยู่อั่นเขตหนองหาน
บาลัดหรือ ไมโครนะครับผม
อยู่หนองหานก็มี
ส่วนตัวนี้ตัวใหม่นะครับ
อืม
อยู่ฮอดนำหอก็มี
เช็คใส่กับตัวใหม่เลย
ฝากอันนี้ไปให้แม่ขนมฝากหม้อขนมหยัง
ตัวใหม่ เจ็ดบาลัดนะครับ
อืม
ซื้อมา บักเหนียวบักม่วงอิหยังมันขนมาให้กิน
ถังซักก็
อืม
มีแต่ผู้สาว
รอสิบสองบาลัดครับผม
อืม จังว่ามันบ่ยิ้มบ่หัวผู้สาวมักมันหม้องใดซั่น
โอเคนะครับ
อืม
capacitor ใช้ได้นะครับผม ถอดมอเตอร์หรือไดปั่นแห้งออกมาเลยนะครับ
บ่ลากเอา
ปลดตะขอเบรกออกก่อนนะครับ น็อตล็อกตัวนี้จะเป็นเบอร์แปดนะครับผม ใช้ตัวทีเบอร์แปดขันออกเลยนะครับ
แย่
จะมีน็อตยึด แท่นเครื่องของ แท่นมอเตอร์สี่ตัวนะครับผมขันออกเลยนะครับ ทีนี้ก็ตัดออกเลยนะครับ ขันมันน็อตไม่ออกนะครับผมมันแน่น ก็ไม่ต้องขันก็ได้ก็ ตัดออกเลยนะครับ ตอกเลยนะครับ โอเคนะครับ ออกแล้วครับผม ขาน็อตสามตัวนี้ออกด้วยนะครับผม จะเป็นน็อตเบรกนะครับตัวนี้
เอ้ายางมันดีอยู่เดะล่ะ แต่จะสิ้นให้เขา บ่วะไปจกหูให้หยังวะ
สาเหตุก็เกิดจากน้ำ จากถังปั่นแห้งนะผมไหลลงนะครับผม โดนมอเตอร์ทำให้น้ำ ถูกมอเตอร์แล้วก็เกิดอาการไหม้ และเกิดสนิม เผา มอเตอร์ไม่ หมุนนะผมติด โอเค เข้าไปเลยนะครับตัวนี้ โอเค โอเค โอเค